สวัสดีช่วงเช้าเช้าวันนี้มีคลิปเด่นคลิปดังคลิปเด็ดอะไรนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างนะครับแต่ก่อนอื่น กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันก่อนท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางด้านโซเชียลวันนี้มาเช้าหน่อยนะครับตามเวลาประเทศไทย เก้านาฬิกาจุดหนึ่งห้า โอ้โหทุกครั้ง เก้านาฬิกาจุดหนึ่งห้า ยังไม่ตื่นนะครับแต่พอดีพอดีเมื่อคืนหลับเช้าไปนิดหน่อยไม่ได้อยู่ดึกเนาะนะครับก็เลยมาขมวดคลิปให้ตอนเช้านะครับช่องของเราจะเป็นการขมวดคลิปเด่นคลิปดังในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่าทางโลก YouTube นั่นนะครับอ่ะวันนี้ก็ไม่พูดลำทำเพลงกันแล้วนะครับอันดับแรกกันก่อนนะช่วงนี้มาแรงแซงจัดจริงๆต้องให้ดาวคนนี้นะครับเป็นดาวเจนนี่นะครับ เจนนี่แบล็คพิงค์นะครับใช้คำว่าวงแบล็คพิงค์เก่ากลับมารวมตัวกันนะครับมีใครบ้างครับมีโรเซ่นะครับมีใครอีกนะครับมี Lisa โรสสามคนนะครับวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ในการกลับมารวมทีมกันครั้งนี้นะครับมาให้กำลังใจนะครับมาดูลักษณะของโรเซ่นะครับแล้วไปเจอแม่ของ Lisa นะครับไปดูเอ่อ Lisa เจอกับโรเซ่แล้วก็ทั้งสามคนมาเจอกันบริบทก็คือหน้าตอนนี้ทุกคนนะครับแยกออกมาทำงานเป็นตัวของตัวเองต่างคนต่างให้กำลังใจกันนะครับใครออกผลงานก็ตามไปให้กำลังใจแบบใกล้ชิดแล้วก็แบบต่อเนื่องแบบนี้เป็นมิตรภาพที่ดีนะครับแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่ดีนะครับมันมีจังหวะที่โรเซ่กับ Lisa อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีบริการคอยคุมแล้วก็ออกไปเต้นแบบคือไม่ใช่สตาร์นะครับคือเหมือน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 เป็นแขกรับเชิญจากบ้านนะครับแล้วก็ไปเต้นนะครับก็มีโมเมนต์ต่างๆคอมเมนต์นะครับเชิงบวกเพียบเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสีสันในวันนี้ที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอันนี้คือระดับซูเปอร์สตาร์ใช้คำว่าระดับโลกซึ่งมีผลทาง G เอ่อคำว่า จี ดี พี นะครับทางหุ้นทางอะไรทางเขาเนาะก็ว่ากันไปเนาะนะครับอ่ะตัดมาในประเทศไทยของเรานะครับมีข่าวคราวอะไรที่น่าสนใจที่ขึ้น ฟีด ขึ้นโซเชียลขึ้นหนังสือพิมพ์บ้างนะครับก็ต้องเป็นเรื่องราวของโตโน่และนิชาผมต้องสืบเนื่องมากันก่อนครับเรื่องราวของโตโน่นิชาตอนนี้มันเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่ง นะครับในวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าโตโน่ก็ได้ไปออกคอนเสิร์ตเนาะนะครับแล้วก็ไปขอเสียงให้นิชาหลายหลายคนขอเสียงให้คนเจ็บมันก็แปลกๆเนาะอย่างเงี้ยนะครับลองฟังนี่
ส่งเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจ็บอยู่อย่างนิชาหน่อยได้ไหม
แปลกไหมครับ มันก็แปลกๆเนาะเพราะว่าหลายคนมาทำ react มาทำคลิปมาฟังขึ้นคอนเสิร์ตแล้วไปกล่าวถึงนิชา มันขอเสียงให้นิชามันแปลกๆนะครับ คนเจ็บเขาบอกว่าคนเจ็บคือนิชา แล้วก็เอามาในงานสังสรรค์ไม่รู้สินะครับ อันนี้ก็เอามาฝากก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปกระแสณตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ คลิปไหนเป็นคลิปเด่น คลิปดังคลิปกระแสก็นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและในการรับชมและรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับอ่ะแน่นอนนะครับ เมื่อคืนก็ไม่แผ่วนะครับ เราโยกเมื่อกี้มาประเทศไทยแล้วนะครับ เราโยกไปที่คูบอลบ้าง เมื่อคืนที่คูบอลก็ร้อนระอุไปด้วยสตาร์ใช้คำว่าสตาร์ไทยและเกาหลี และก็ต่างประเทศอีกหลาย ๆ คนต่างประเทศทำไม fix ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันยังมีอย่างเดสึอย่างเงี้ยครับที่เข้าเข้ามานะครับ อย่างน้ำผึ้งนะครับ อย่างอาจจะมีเอ่อลูกครึ่งเอ่อแถวๆบ้านเราเนี่ยเนี่ยครับอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเนาะนะครับ อย่างเช่นนะครับซออาเมื่อคืนก็ไปร่วมงานที่บ้านชาลีนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าบ้านเอาเป็นสถานที่อัดคลิปถ่ายคลิปคู่บอลกันละกันนะครับ อย่างเช่นสตูดิโออะไรนะครับ ก็มีการจัดเตรียมสถานที่เป็นโมเมนต์น่ารักนะครับ ถามว่าซออาจะไปหาเบิ้ลไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ content creator แต่ละคนนะครับ เขาจะมีคอนเทนต์ของตัวเองนะครับ ก็อย่าดราม่ามากนะครับ เพราะว่าต่างคนที่เข้าไปจะมีกล้องของตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับคอนเอ่อ content creator นะครับที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นซออาน้ำผึ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุยอันคุยขิงทุกคนนะครับเป็น content creator นะครับเข้าใจไหมครับคำว่า content creator บางคนก็อาจจะโยงไปชีวิตจริงนะครับ แล้วก็อยากอยากจะเห็นมันเป็นโมเมนต์จริงๆ เข้าใจครับว่าแต่ละคนก็อยากจะดันดันดัน main ของตัวเอง main หลักนะครับเป็นคู่จิ้นจริงในชีวิตนะครับ แต่บางบางสิ่งบางอย่างเขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นได้แค่แค่พี่แค่น้องนะครับ ผมยกกรณีตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเอ่อคุยอันนะครับเมื่อวานโอ้โหผมว่าถ้าประมาณเดือนก่อนนะ ยกให้เป็นตัวเอกเลยนะครับดอนจริงแต่หลังๆมาเนี่ยคือจะ drop drop down down แต่วันนี้ก็มีคนตัดคลิปเชิงโมเมนต์เอามาฝากนะครับ ขุยขิงนะครับ เมื่อคืนก็ออกจะเป็นไม่สื่อออกไม่สื่อไหมนะครับทำไมครับเพราะว่าขุยขิงเมื่อคืนนี่ก็เขาเรียกกามเทพดีกว่านะครับกามเทพดีกว่านะครับกามเทพคือเมื่อคืนมีดาราช่องเจ็ดไปนะครับ มีน้องเอนนาเนาะนะครับเอนนาเป็นใครเหรอนะครับเอนนานะครับหรือว่าใน TikTok จะเรียกว่าคุณครูนะครับบทบาทสมมุติฟังนะครับ บทบาทสมมุติอย่า อย่าหลงประเด็นนะนะครับอย่างอย่างเช่นเมื่อก่อนนะครับน้องนกยูงไปหลงประเด็นว่าเป็นหมอนกยูงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาเถียงกันเขาเป็นหมอเขาใส่ชุดกาวอันนั้นเป็น content creator นะครับแต่อย่างแอนนาแอนนานะครับก็เป็นดาราช่องเจ็ดนะครับก็เมื่อคืนก็ไปเต้นไม่เอานะเกรงใจนะครับแบบแดนกระจายเลยนะครับกับเพื่อนๆใช้คำว่ากับเพื่อนๆเนาะนะครับจนลืมใช้คำว่าจนลืมสวยว่าตัวเองเป็นดาราแล้วไปเต้นแบบนั้นนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนพูดเองหลังจากกลับมานะครับหลังจากกลับมาแล้วก็มาขึ้นไลฟ์นะครับแล้วก็บอกว่าโอ้เต้นเมื่อคืนแรงออกไปหน่อยเพราะว่ามันสนุกสนุกจริงๆนะครับเมื่อคืนมันมีฉาก moment นะครับอย่าง หลายๆฉากนะนะครับถ้าเราดูนะอย่างเช่นโกลันนะครับหลายคนก็ไม่คิดว่าเฮ้ยโกลันไปสนิทกับชาลีอะไรยังไงคือเขาคุยกันแบบเออโกลันไลฟ์ชาลีก็เข้าไปแยบแล้วก็เข้าไปพูดคุยนะครับโกลันก็มาขอบคุณขอบขอบคุณมากๆที่เอ่อให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ให้การดูแลนะครับแล้วก็เชิญมาที่คูบอลอะไรประมาณเนี้ยนะครับสำหรับ content creator ก็ถือว่าเป็น moment ที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดีหลายคนก็พยายามดึงไปดราม่าแต่ผมจะไม่ดึงไปดราม่านะครับเราดูให้สนุกเราดูให้ friendly เหมือนกันนะครับบางคนก็ เอาพยายามจะดึงบัฟกันนะครับอย่างเมื่อคืนก็พยายามจะดึงกับอะไรนะคุยอันกับแอนนาเอาบัฟกันแฟนคลับบัฟนะเจ้าตัวไม่มีอะไรนะครับแต่แฟนคลับพยายามจะดึงบัฟกันนะครับอ่ะก็นำมาฝากกันแค่นี้กันก่อนเดี๋ยวมีอะไรยังไงเพิ่มเติมค่อยว่ากันนะครับในโลกโซเชียลก็ดูให้สนุกนะครับไม่ว่าเมื่อคืนดูแล้วอมยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นคุยอันนะครับไม่ว่าจะเป็นเออชิงเหออ่าชิงเหอเมื่อคืนนี่ก็มี moment คนพยายามจิ้นกับจินอีกนะครับที่มีฉากที่ที่ที่ทาปงทาแป้งความจริงฉากทาแป้งมันเป็นปกติธรรมดาของสงกรานต์ของวัยหนุ่มวัยสาวนะครับใช้คำว่าวัยหนุ่มวัยสาวนะครับอย่างผมเนี่ยมันแก่ๆแล้วนะนะครับ <laughs> อ่ะนะครับฉะนั้นเป็นเรื่องปกติดูแล้วอมยิ้ม ดูให้สนุกนะครับวันนี้ก็เอาข่าวข่าวทางโซเชียลนะครับทางแม่จันแฟมิลี่ขออภัยนะครับเมื่อคืนไม่ได้ไปติดตามนะครับทางด้านแม่จันแฟมิลี่เนาะนะครับก็นั่งดูที่คูบอลที่คูบอลมันมีหลายจอนะครับก็พยายามไปดึง moment ดูจังหวะช่วงสำคัญสำคัญเนาะเอานำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางด้านโซเชียลข่าวเล็กข่าวน้อยนะครับเราพยายามจะขมวดรวบรวมมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง